สวัสดีครับวันนี้เราก็มาดูจานสารพัดนึก แบบเช็ดนอกจานครับ เช็ดนอกจาน ลูกก็กระโดดกระเด้งดีนะครับ สมมติเดี๋ยวผมจะสาธิตเลยแล้วกันครับสมมติเราจะเอา55เอี่ยว เราก็ตั้ง55เอี่ยวเลยครับ เช็ด55เอี่ยวปุ๊บ เราก็ดึงออกเลยครับ เห็นไหมครับ55เอี่ยว สมมติเราจะเอาตอง6ตอง6เราก็ตั้ง6เลยคืออยากได้ตัวไหนเราเช็ดตัวนั้นเลยครับ อันนี้แบบเช็ดนอกจาน แบบเช็ดในจานก็มีแต่ผมไม่แนะนำให้เล่นหรอกครับ คือเวลาเราเทลูกมันจะมากอดกันตรงที่เหล็กเราเอาเหล็กเช็ดไว้ แนะนำให้เล่นเช็ดนอกจานมันจะได้ชัวร์ครับ สมมติผมเอาตอง6นี่ครับตอง6เขย่าแรงเป็นวัดดวงนะครับผมลองเขย่าแรงให้ดู เขย่าแรงเป็นวัดดวงครับ เขย่าแรงเป็นวัดดวง เขย่าแรงเป็นวัดดวง แต่ถ้าเขย่าเบาๆก็เป็นงานนะครับ เขย่าเบาก็เป็นงานเราเช็ดตัวไหนไว้ก็ขึ้นตัวนั้นแหละ เช็ด6ไว้เห็นไหมครับ เช็ดตอง6ไว้ก็เป็นตอง6ครับ เห็นไหม อยากได้ก็สั่งกันเข้ามาได้ครับผม ก็ตูดก็วัดดวงเหมือนเดิมเหมือนเดิม อยากได้ก็สั่งเข้ามาครับผมช่างเมย์ครับ สวัสดีครับ